โอ้ยาวแก่ไร
สองหนอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะคลิปนี้สาวน้อยสิพาทุกคน <laughs> หาหน่อไม้เนาะทุกคนเนาะยามเที่ยงเที่ยงคิดอยากแกงหน่อไม้เนาะทุกคนเพราะว่าเห็นมักอึมันๆอยู่เฮือนเนาะก็เลยคิดอยากแกงหน่อไม้เลยชวนสาวนารีมาหาหน่อไม้เนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่หน่อไม้เนาะทุกคน
เห็นแล้วทุกคนนี่ สองหนอ สามหนอ จัดการซะน้อย
แกงหน่อไม้อันเลี้ยงน้องก็มีดอกอยู่สวนหักคิดอยากหน่อไม้ไร่ทุกคน ก็เลย ขอหน่อไม้ไร่อยู่สวนน้าสาวเนาะ
คือมี พอได้แกงอยู่ดอกเขามาเอานี่กะ
ยามนี้ยามพ้นหน่อไม้ไร่เด้เนาะ ตะกี้ไปหาอยู่ปากเซพุ่นนะ ขี่เรือไปแล้ว
นี่ เออน้อยนี่เด้ งามอยู่บ่ โอ้ย
โตไม้ไร่แถวสวนนั่นนะ
ปลามันเนี่ยเอียงเขาเอิ้นหน่อไม้อันนั้นนะ
สองสามกอ
มันบ่เป็นปลาใหญ่หน่อไม้มันเลยบ่อยากงามปานใดมันบ่ทันด้นเด้ เพราะว่าเราทางเฮ็ดสวนเด้
พอดีแหละเราไปสอบเนาะ ตาดีเรา มีแต่กระดาษ
นี่เนาะทุกคนเฮาก็กลับมาแต่หาหน่อไม้แล้วเนาะนี่เฮาปอกอีหยังเรียบร้อยแล้วเกี่ยมมาแกง
คน อันนี้แม่นเครื่องประกอบที่เราที่ จะใส่แกงหน่อไม้เนาะทุกคน มีมักอึผักขะแยงเห็ดเข็มบ่มีเห็ดหูหนูเราก็ใส่เห็ดเข็มนำนี่หน่อไม้ที่ว่าเรา ซอยแล้วเนาะเดี๋ยวสิเอาลงหม้อเลย นี่ดังไฟต้มน้ำท่ามันยังบ่พดปานใดก็เอาลงเลยเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสักหน่อยสิไปเก็บผักแวนมากินกับ หลังจากที่ว่าสาวน้อยเตรียมเครื่องแกงหน่อไม้เนาะ ต้มหน่อไม้ท่าแล้วสาวน้อยก็ได้ออกมาหน้าหมู่เนาะทุกคน
ไผแกงให้
ไอ้ตุ๊ก บ่ตุกแกงหน่อไม้ให้สาวน้อยกินมื้อนี้เนาะหลังจากที่ว่าเกียมให้เพิ่นแล้วเนาะก็ให้เพิ่นแกงแต่ว่าสาวน้อยสิมาเก็บผักแวนเนาะทุกคนเผื่อว่าสิไปกินกับแกงหน่อไม้เนาะทุกคนคิดอยากมาแต่โดนแล้วแกงหน่อไม้กับผักแวนนี่คือสิแซ่บเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิหลายส่ำใดเนาะผักแวนนะ ว้าววิวพูนทุกคนสนาชิย่างไปสวนหมู่ผู้ ผักผู้ทุกคน ไปไหมย่างก่อนไหม โอ้วิวงามขนาดเลย เบื้องเทิงจะเป็นทาง
นี่ทุกคน
ใครบ่เคยกินผักแวนเซิร์
ลงแล้วสาวน้อย
ลงเก็บผักแวนทุกคนเอ้ยเผื่ออยากกิน
น้อยสาวตะโอยลงเก็บผักแวน เพื่อมา กินกับแกงหน่อไม้บ่ได้ง่ายเลยทุกคนฮ้อนก็พอฮ้อน
โอ้ อยากกินแนวแซ่บนี่บ่แม่นง่ายเนาะมึง แซ่บแท้บ่มึง แซ่บบ่
แซ่บซ้ำภาคกันแล้วเนาะเอื้อเนาะ
ตำกุ้งก็แซ่บบ่ เขาเอาแบบใดแบบนี้มึงก็หักออกอย่าเอาแก่ไร เออ มึงไม่ใช่แล้วดิ มึงไม่ใช่แล้วอีเพื่อน อ้าวนั่นแล้วคะแนนยาวแก่ไร ถ้าเบิ่งตัวเป็นยอดมันน่ะก็เอา ช่วงน้ำบกคันขึ้นตอนนางามมาเลยผัก มึงจะไปเก็บไปขาย เอาเด็ดเอาโลด ทุกคนเอ้ยเพื่อจะได้กินนี่ชนะหักอะไรซ้ำนี่ผักแวน ชนะจะได้กินอยู่บ่นี่ ผักแวนนี่นะ อะไรเผื่อมือนะมึง มึงกูก็บ่เห็นผักแวนเลยเห็นแต่มันสิลายๆ ได้แต่แบบนี้มันเป็นยอด ทุกคนหลังจากที่ขึ้นมาสภาพดู ได้แค่นี้
สน้อยได้เท่านั้นแล้วเนาะทุกคน
สภาพฉัน มาดูสิ ได้ชำนี้ทุกคนเอามาผักมาตุก โอ้
ผู้เขาได้หลายทุกคน สน้อย
ได้ชำนี้แหละ
โอ้ได้หลายเติบเนาะ ป้าเอาไปฝากผัวกิน
ไปล้างตีนก่อน
คนเขาก็เดินทางเมื่อแล้วเนาะได้พักได้ทำไดนี่
ได้ชำนี้
ไป
ไปเมื่อ
เมื่อกินแกงหน่อไม้
คนตอนนี้มาหอดเทือนแล้วนี่มาเบิง บ่าวตุ๊ก เห็ดยัง โอ้แกงหน่อไม้ให้กินมานี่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 ทุกคน หอมมาแล้วหอมมาแล้ว แต่แซ่บแต่น้อง พอครัวเซฟกระทะเหล็กเห็ดแกงหน่อไม้ให้กินทุกคนผักคะไทยเอิ้นอะไรผักชะอมบ่ ชะอมนี่ ทุกคน งามงาม งามงาม
หมดแล้ว
นี่ทุกคนปลุบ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 บ่าวตุกเอาผักสะอมลง
ยามแกงได้จะกิน
ลงเลย ลงเลย
ผักค่ะ
บ้านค่อยเอิ้นผักคะ
บ้านเฮาผักคะ
ไทยและเอิ้นผักสะอมเนาะ
ผักเน่า ขั้นตอนสุดท้าย
ผักตด กระเมนเลย
แม่นจะบอก
นะ
นี่ผักที่เราไปเก็บมาทุกคนเนี่ย กินกับแกงหน่อไม้
ผักบุ้งก็แซ่บกินกับแกงหน่อไม้
มีผักคะนำ
ร้อนร้อน
ไอ้สาวนาลีแซ่บบ่ บ่ตุกแกงให้กินแซ่บบ่ แซ่บเนาะ
ล้างผักอะไร
เป็นจังไดกินฝีมือตัวเอง
แซ่บแซ่บ แซ่บว่า
มาทุกคน
มันกินได้ไรนั่นแหละ
เห็นเนี่ยเขาขายจิ้นงัว
นัว
แต่บ่มีเงินซื้อ
น้องนั่นนะ
ยุ่นไอ้ยุ่น
จะด้วย มาแกงมาใหม่พวกมันจังเลย
เพิ่นมักกินบ่
เห็นยุบกล่อง
เห็น
มาสองคนคือบ่เอิ้นเขา
เห็นเออเขามากินข้าวจะมากับใครแกงมาใหม่นี่
ไม่ครับ ไม่เห็นอยู่แต่ไหน
มาถึงไหน
เอาขึ้นถึงนั่นปุ๊บ
บ่พี่รู้เข้าไปในเดี๋ยวค่อยเอาไปตักเขาใน
พอเห็นเขาจับไฟทองหลังอยู่เทิงเฮือน
เออ
เอิ้นหาเอิ้นไผก็บ่
ไปตักอีกไปถ้วยหนึ่งนะ
ยังอยู่เลย
ไปตักอีกถ้วยหนึ่ง ตักสองถ้วย กับเอาข้าวด้วยนะนี่
ตักอีกเลย
กินสะอมนะทุกคน
ใช่ไหม
เดี๋ยวว่าอ่ะเออเดี๋ยวติดข่าวมาจับมา
เอาถอยมาตัวนั้นย้ำมาหน่อยไหมหน่อย
200มาครับท่านผู้ชม
อ่า เป็นจังซี่มันเออ
ไอ้ที่บ่มีเขาเข้ามา
เออ
มักแห้ง
อืม
ได้บ่วงไปไป
บอกว่าเอาข้าวเลยนี่บวงเก่าบ่แม่นบอก
บ่
บวงนาลีพี่
พี่บอกตัว
แม่น
นี่บวงจ้ะ
นี่บ่วงมาใหม่
อ่ะได้เลยบัดนี้จะมุนโอเค
ก็นี่แหละนะม่วงค่อยนี่บ่วงเจ้านี่
ตอนนี้มาบวงข่อย
นี่บ่ข่อยเออ
เออเอาไป
เออเอา
นำไปตักนาลีนี่
แล้วบ่ทันได้กินสับสนบ่วงแล้ว โทรศัพท์ให้อืดๆๆอยู่
เอาทำงาน
เอารถจักรจะยังบ่เห็น
เอากินข้าว
โทรศัพท์จะบ่ สำนาลีบ่
โทรศัพท์เดียว
เพิ่นไปเอาโทรศัพท์ไปบ่เออ กินชะอม
นางโลนไพ่นางโลน
เออโทรศัพท์พอบักโก้ แม่นบ่
พูดดีนะ
แซ่บๆกินครอบครัว
กินข้าวทุกคน
อาหารเที่ยงน้อยน้อยสาวตะโอ้ยสาวนาลี
จะได้
นั่นคือข้าวชะอม
ฝีมือปาตุ
แซ่บ
อ้าว
ขึ้นมากิน
อ้าวน่า
ตอน
อะไรวะ เจ้ากินอยู่ไส
ที่มาเทือนกินข้าวแล้วมา
โอ้ตักแกงหน่อไม้มาออกมานี่ ไปสิกินมื้อนี้นาลีแล้วกิน นาลีสิมาโตยบ่มื้อนี้
แม่ จะนอนก็ออกมา
ในกอกเมื่อเพิ่นว่า เพิ่นมาอยู่เมืองนองดนละเพิ่นสิเมื่อ ตะโอ้ยบัดนี้เนาะมาเฮ็ดคลิปอยู่พุ่นเฮ็ดคอนเทนต์อยู่พุ่นจังไดก็ฝากติดตามเพิ่นเด้อ นาลีสาวตะโอ้ยน้องใหม่ อันนี้เก่าแล้วอันนี้ <laughs> สองไอ้น้องเนาะหน้าตาคือกันอยู่บ่ ผู้นี้เป็นเอื้อยเด้ผู้นี้
ค่อยเป็นเอื้อย
น้อย
ค่อยเป็นเอื้อยน้อย
ผู้น้อยๆเป็นเอื้อย
เอื้อยนาลี
เอื้อยนาลี